เอาละไอ้พวกเวรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนด้วยเว้ยเอาละ อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์ให้ด้วยล่ะเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปนะไอ้พวกเวรโคตรหัวร้อนเลยโอเค
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกันที่เราพูดกันกับ THKLA นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Sky Factory ภาค part ที่8นะครับผม ก็ เดี๋ยวมีคนมาถามอีกครับผมว่าทำไมผมถึงไม่ทำ คลิปเกมอื่นบ้างนะผมคือเกมนี้ quest มันใกล้จะจบแล้วนะผมก็เลยทำเกมนี้ให้จบเลยนะผม และแน่นอนนะผมเพื่อเป็นการที่ ไม่ให้คลิปมันหายผมก็ขอตัดทุกๆ5นาทีแล้วกันนะผมซึ่งผมมาตัดมา7คลิปแล้วเนี่ย ยังจะไม่นี่อีกนะผม โอเคไป ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะผม ก็ผมคิดว่าในณตอนนี้ผมจะทำ เครื่องปั๊มหินนะผมอัตโนมัตินะผมซึ่งไอที่ทุกท่านผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้ก็คือเครื่องปั๊มแร่เนาะ ซึ่งผมยังไม่พร้อมอ่ะ โอ้ยผมขอบอกไว้เลยนะใครที่เล่นเกมนี้โคตรหงุดหงิดเลยนะคือผมหงุดหงิดตั้งแต่ มันคลิปมันหายอ่ะ ผมหงุดหงิดมาก ไม่รู้เป็นอะไร คลิปหายทุกรอบผมทุกรอบที่อัดนะผมและ หน้าจอผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมเลื่อนไม่ค่อยไปนะผม ผมเริ่มชักจะไม่ค่อยชอบเกมนี้แล้วนะผมเนื่องจากคลิปมันหายบ่อยมากนะครับผมบ่อยจนผมไม่รู้จะทำไงครับผม ก็ท่านผู้ชม มีวิธีไม่ให้คลิปมันหายหรือคลิปมันไอ้นี่เนี่ยผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะผมเพราะว่าผมเริ่มโมโหกับเกมนี้แล้วนะผม คือแบบ จะให้กูทำยังไงวะเนี่ย ถ้าพูดคำหยาบขออภัยด้วยนะผม เอาเถอะ มันก็เป็นแค่เกมครับผมอย่าไปคิดอะไรมาก วางสิ วางสิ นี่พอจะวางได้ เตอ ไม่มีอะไรก็แค่เงียบนะผม หัวเสียมากๆ ก็ หวังว่าคลิปคงจะไม่หายนะ ถ้าคลิปหายนี่ผมเตรียมตัวไม่เล่นแล้วนะผมเตรียมตัวไม่เล่นแล้วนะ เสียดายไหมเนี่ย ขวานก็พัง อะไรจะแย่ขนาดนี้ ไม่มีอะไรก็แค่เงียบนะผม อ้าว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 ทำไมไม่รู้นะผมเอาไปก่อน โอเคมา ที่จริงเราใช้ pickaxe ขุดก็ได้นะมันขุดเร็วฝ่าผมเพิ่งสังเกตนะเราใช้ pickaxe ขุดเร็วฝ่านี่ด้วยนะ คือขุดเร็วฝ่าขวานนะคิดดูดิ เพิ่งสังเกตนะแม่ง pickaxe ขุดเร็วขวานอีกแล้วเนี่ย ช่างมาเถอะมันก็เป็นแค่ logic นะผม logic เกมนี้ดีมากนะผม เยี่ยมไปเลย เอาล่ะผมคิดว่าเราควรจะมาระวางน้ำกับวางลาวา ไว้ก่อนซึ่งถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ก็คงรู้กันเนาะว่าวางน้ำไงวางลาวาไงครับผม จะรู้แล้วนะ โอเคหวังว่าคลิปคงจะไม่หายผมกลัวคลิปหายมาก กลัวคลิปหายที่สุดเลย คลิปอย่าหายนะ ใส่ไม้เข้าไป ไม่ได้อีกครับผมต้องใช้ถ่านเท่านั้นผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นอะไรชอบใช้ถ่านไหมเนี่ย แล้วแต่เลยไอตรงเครื่องปั๊มแร่มีถ่านไหมเอ่ยถ้ามีถ่านจะได้ทำเลยครับผม ที่จริงเราจะใช้แบบ wireless เลยก็ได้นะ wireless คืออะไร wireless นะผมคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไร้สายผมก็ประมาณนั้นแหละนะผมจะอยากใช้แบบ wireless มากๆแต่ เนื่องจากมันเปลืองอะผมมันเปลืองอะ ผมมีถ่านอยู่ใช่ไหม มีถ่านอยู่นิดหน่อยผมก็ นะ โอเคขออนุญาตตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมเพื่อเป็นการ save ไม่ให้คลิปหายนะผมขออนุญาตตัดนะผม โอเค ผมมาตัดไอตอนที่ผมได้นี่เลยแล้วกันนะผม โอเคมา ผมว่าผมลืมทำอะไรสักอย่างผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคผมจะทำไอ้เครื่อง ผลิตไฟฟ้าแบบใช้นั่นนะผมเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ลาวานะผมใช่ฮะลาวาครับผม ซึ่งมันก็นั่นนะ ก็ใช้เครื่องนี้ผม อันนี้มันเตาเผา ใช้เครื่องนึงอีกเครื่องไหนวะ อันนี้ปะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นนี่เราใช้เครื่อง ไหนอะลืมละ เครื่องด้านล่างเครื่องนี้เราต้องใช้ถังลาวานะผมต้องใช้ถังเคลนะผม หินแล้วก็เหล็กนะผมแล้วก็ไอ้เจ้า ไอ้เนี่ย มันเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้า ซึ่งเราก็ต้องเผากระจกครับผม กระจกผมมีอยู่ไหม ผมน่าจะเอาไปใส่เครื่องหมดแล้วนะผม ซึ่ง มันต้องรออะ ต้องใช้กระจกไว้เฮ้ย ลืมไปว่าเครื่องผลิตไฟฟ้านี้ต้องใช้กระจกนะผม ไม่เป็นไรผมเราทำใหม่ได้นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม ทำได้ใหม่ได้เราเผาหมดยังอ่ะ ในนี้มีหมดไหมหมดแล้ว ในนี้ล่ะ มันมือมันเป็นกาเวลหมดแล้วอ่ะเราใช้ clay ด้วย เราเอาไอ้นี่ออกมา เพราะว่าเราต้องใช้ clay เยอะนะผม ในการทำก็ได้นะ ในการทำถัง clay ผมต้องใช้ด้วย แล้วก็แน่นอนนะผม เราต้องการ ทั้งหมด5อันนะผมเท่าที่ผมจำได้นะ5อัน 2 3กระจกทั้งหมด5อัน4ใช่ปะ อีกอันนึงอีกอันนึง เดี๋ยวเราต้องไปเผาด้วย โอเคครบแล้ว แล้วก็เอาเครื่องเข้าเครื่องนะผม โอเคเราเข้าเครื่องไปเลย ผมว่าน่าไม่ต้องตัดหรอกมั้งไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน ให้อันนี้มันหันหน้าไปทางไหนก็ได้ผม แล้วก็เอาเข้าเครื่อง แล้วก็รอครับผม รอไป ก็ในระหว่างรอก็คุยเล่นไปก็ได้นะ โอเคเราพอเราได้กาเวลแล้วนะผม แล้วก็เอาเข้าเครื่องอีกทีเราจะได้ทรายผม โอเค จะได้ทรายละ เอาเข้าเครื่องอีกทีเราจะได้ทราย ไส้นะผมแล้วก็เอาไปเผา แล้วก็เราจะต้องไปทำ ถังลาวานะผมถัง clay ถังลาวา clay แบบ clay นะผม โอเคถ้าจะไม่ผิดเราต้องใช้ผงด้วยไหม ผงสีเทาใช่ไหม น่าจะใช่นะ ต้องใช้ผงสีเทาใช่ไหม ใช่เราแยกมาหนึ่งอัน แค่นี้แหละ แค่นี้แหละนะ ส่วนที่เหลือไปเก็บครับผมเราต้องใช้สีเทา ครบยัง เอ่ยโอเคครบแล้วนะ แล้วก็ทำการเปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ผมอยากได้ถังน้ำถังน้ำมาอยู่ตรงนี้ด้วย สักหน่อย สักนิดสักหน่อยนะผม เราขุดหินไปด้วย เราต้องใช้หินทั้งหมด กี่ก้อนนะ ต้องใช้ทั้งประมาณ5ก้อนนะผมในการ ทำลาวานะผมขึ้นมานะ น่าจะใช่แหละนะผมจำได้ หินทั้งหมด5ก้อน4แล้วก็ไป5โอเค แล้วก็ไปกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาถังนี่ออกมา นี่ยังอยู่เป็นไง อ๋อยังอยู่ ของผมเต็มฮะเอากระดูกไปเก็บก่อน กระดูกต้องใช้ด้วยนะแต่ผมเอาไปเก็บก่อน เอาฟันเฟืองไปเก็บด้วยอ่ะ เอาแค่นี้แหละนะ เอาถัง ไว้ตรงแครอท แล้ววาง ปึ๊บปึ๊บวางไม่ได้อีกอ่ะเขาจบเรื่อง ชิปเพลงแล้ววางไม่ได้อีกอ่ะ เราวาง เราสามารถผมลองทดลองดูก่อนนะถ้าเราวางไว้อย่างนี้แล้วเรา เอาหินมา สามารถที่จะ ไม่ได้ ใช่ครับไม่ได้เราต้องวางบนท็อตเท่านั้น และผมก็เสียหินฟรีนะผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะผมเพราะว่าเพื่อเป็นการ save คลิปด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการ ไม่ให้เสียเวลาด้วยครับผมโอเคขออนุญาตตัดนะครับผม โอเคในระหว่างรอลาวาแล้วก็รอแร่เผานะผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปเผากระจกด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้เราได้เผาไปยังโอเคเผาไปแล้ว เอากระจกไปเผา อันนี้เหล็กพร้อมแล้วเอาเหล็กออกมา ใน stack เดียวกัน โอเคแล้วก็ เราก็ขึ้นไปด้านบนเพื่อเอา clay นะผมไป ไว้นะผมหวังว่าไม่มี monster เลยนะถือดาบไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันมาแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นไม่มาแฮะ โอเค monster ไม่มี ทางสะดวกครับผม เอาละเราต้องใช้ทั้งหมดกี่ก้อนไม่รู้นะผมมาเอามาเผื่อสัก3ก้อนแล้วกันนะเผื่อแบบไม่ได้ถัง clay ครับผม ได้แล้ว clay ปึ๊บโอเค ไม่อีกสักก้อนโอเค แล้วเราก็เผาครับผม ไม่ใช่เผาสิ เราก็เอามาขุดนะผมเพื่อให้ได้ clay แล้วก็เอาไปบวกแล้วก็ผสมกับผงกระดูกนะผม ปึ๊บโอเค กบ เอาอีกรอบนึง ให้ได้ clay ครับผม เรามี clay ในกล่องนี่หว่า ลืมไป เรามี clay ในกล่องนี่หว่าลืมไป แล้วทำไมเราไม่ใช้ ลืม จริงด้วยผมเราลืม clay เรามี clay ในกล่องนะ แต่ทำไมเราไม่ใช้ clay อันหนึ่งนะผมแค่เดียวนะ เอาละเดี๋ยวก่อน เอากระดูกมาบวกเลยดีกว่า ไม่ใช่ เอามาครับ ปึ๊บมันต้องใช้กระดูกทั้งหมด6อันแน่นอนนะผม9อันมั้ง โอเค4อ่ะค้าไปหมดเลย ปุ๊บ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 เอาไม้หมดเลยนะครับผม เผื่อเราต้องใช้ ผมว่าเราต้องใช้ในอนาคตแน่นอนนะผม ในอนาคตอันใกล้นะผม เอาละไป เราครับถังเคลแล้วก็ไป เผาดีกว่าครับผม แล้วก็เอาลาวามา ผมว่าลาวาคงจะคราฟเสร็จแล้วนะ ครับถังเคลมา พอได้ถังเคลแล้วก็ เอาไปเผา ปุ๊บ เอากระจกออกมา มันต้องใช้กี่อันนะผมไม่รู้กี่อันในการ ทำกระจกนะผม What นี่แค่กระจกเหล็กนะ นี่เองใช้นี่เองล่อเหล็ก2อันเลยเหรอโอเคช่างมันเถอะ ก็ทำไปเถอะนะ โอเคพอเราได้ทางปุ๊บ ของมันรกซะจริงๆเลย เอาละเราคราฟไอ้นั่นก่อน คราฟเครื่องปั่นไฟผมเครื่องปั่นไฟอันนี้ ปุ๊บเราได้เครื่องปั่นไฟแล้ว ต่อมาให้เราเอาถังเคลเนี่ยไปใส่ลาวาซึ่งลาวา ก็น่าจะไม่พอหรอกมั้งนะผมเผาไว้นั่นรอไว้เลยดีกว่าครับผม เขาได้นะเผาไอ้ผงฟ้าๆผมไม่รู้เนี่ยเรียกว่าอะไร เผาผงฟ้าๆรอไว้เลย แยกมา สัก16อัน16อันพอไหม ส่วนที่เหลือก็เอาออกมา เผารอไว้ก่อนนะผมสัก16อันนะผม4 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4อัน16พอดีแล้วก็เอาไอ้นี่ไปเก็บ แล้วเราก็รอครับผม รอ ส่วนลาวาเสร็จยัง ยังไม่เสร็จครับผม สงสัยต้องรออีกนานเลยนะผม กว่าจะได้ไอ้นี่แล้วท่อครับไงวะลืม ท่ออยู่ไหนท่อเราต้องใช้ ผงผงอะไรสักอย่างไม่รู้นะผม ส่วนไอ้นี่ไม่รู้ครับยังไงผม โอเคในระหว่างรอผมว่าทำ quest ไปก่อนเลยดีกว่านะ ซึ่ง quest ที่ผมจะทำก็เตาเผา ต้องใช้มอเตอร์ แล้วก็ มอเตอร์ใช่ไหม มอเตอร์ เรามีฟันเฟืองอยู่ด้านบนนะผม โอเคแล้วก็เอาไอ้ ผมมีไอ้นั่นไหม เฮ้ยผมจำได้นะว่าผมเผา ผมเผาไอ้นั่นไว้อยู่นะ จำไม่ได้แฮะฟันเฟืองออกมา ผมมีแร่ทองแดงแต่ผมไม่รู้ว่าทองแดงไว้ไหน ทองแดงอยู่ไหนวะ เริ่มงงแล้ว ทองแดงผมหาย ผมมีทองแดงอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเอาทองแดงไว้ไหน ทองแดงผมหายโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะผม หาทองแดงแล้วก็ตัดให้ลาวามันเกิดเลยแล้วกัน ขออนุญาตตัดนะครับผม
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้อะไรไหมครับ คลิปผมหายครับผม ใช่ฮะคลิปผมหายในตอนที่ผม สามารถที่จะทำเครื่องปั๊ม cobblestone ได้แล้วนะครับผม โอเค นี่ เสร็จแล้วด้วยนะ เสร็จแบบ โมโหสุดๆเลย คือผมพูดตั้งนานผมพูดมาตั้ง7ชั่วโมงสรุปคือ หายครับผมใช่ สุดท้ายเราก็ต้องมาใช้เครื่องปั่นไฟแบบอัตโนมืออีกครั้งหนึ่งนะผมสาเหตุเนื่องจากว่าลาวามันปั๊ม ยังปั๊มไม่ได้ครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะ ใช่อย่างที่เห็นเลยนะครับผม สุดท้ายก็ต้องมาใช้เครื่องปั๊มแบบกระลัวกระลัวด้วยนะครับผม คือแบบ แอปพลิเคชันผม ก็เอาเป็นว่าผม สามารถทำ เครื่องปั๊ม cobblestone แบบงงๆนะผมหวังว่าท่านผู้ชมก็คงงงๆเหมือนกันนะครับผมก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยกันโอเคเดี๋ยวผมมาเท้าความแป๊บหนึ่งนะคือผมเนี่ยได้ทำการ craft ไอ้เครื่องปั๊ม cobblestone นะครับผมไอ้เครื่องปั๊มไฟฟ้าแบบ ลาวาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทำ quest ครบแล้วนะผมนี่ quest อันนี้ครบเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยด้วยนะผม ก็สร้างเตาเผาแบบไฟฟ้าเนาะ พูดถึงเตาเผา โอ้ขี้เกียจปลากลัวอย่างนี้แม่งเลย พูดถึงเตาเผา เตาเผาอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะเว้ย อย่าบอกนะว่า อยู่นี่ <laughs> ตกใจ นี่ทีนี้เราก็ได้เตาเผาแบบอ่ะ เสร็จสับปุ๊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 บปั่นไฟ แบบอัตโนมือ อ้าวเครื่องปั่นเอาเครื่องปั่นไฟพัก เครื่องปั่นไฟพักเฉยอ๋อไม่ได้พัก ตกใจ โอเคก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะผมที่เข้ามาดูทุกท่านกันด้วยผมถ้าใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมหวังว่าคลิปนี้คงจะดูกันรู้เรื่องนะโอเคไปจบแล้ว ขี้เกียจอ่านแล้วหมูด้วย ก่อนจะจบคลิปขอกราบงามๆนะครับผม ขอกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็ขอกดติดตามสักคนหนึ่งก็ยังดีครับผม ผมจนฝ่าจะอัดคลิปได้นี่ใช้เวลานานโคตรๆนะผม ขอให้ท่านผู้ชมดูไว้นะผม โอเค ตัดเลย จบ